ครับ ชัย บางไทรเป่าสังนะ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ชัย
สวัสดีครับ
บางไทรเราจะมาเปิดกลุ่มพระสมเด็จ สายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงของชัย บางไทรนะครับ มีพระอยู่หลักพันหรือหลักหมื่นองค์ พระสมเด็จสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงแต่ที่น่าสนใจคือ มีเป็นร้อยพิมพ์ยังไงครับพี่ชัย
ใช่ คำว่ามีเป็นร้อยพิมพ์คือหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบ
ครับ
หลากหลายชนิดที่ไม่คิดว่าคนในอดีตที่ทำไว้ให้เนี่ย
ครับ
มันยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะมาก
ครับ
เยอะจนตาลายอ่ะว่าพระแต่ละองค์แต่ละพิมพ์แต่ชนิดไม่เหมือนกันแล้วก็มวลสารที่ใส่มาหรือโลหะที่พิมพ์มาในองค์พระก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ธรรมดา
หลากหลายมากหลากหลายมาก
พี่ชัยก่อนหน้านี้ไม่กล้าเปิดเผย
ไม่กล้าเพราะว่าไม่มีเครื่องพิสูจน์เพราะเราขึ้นห้างหรือว่าเอาไปให้เซียนก็บอกไม่รับจะเก๊หรือว่าใช่หรือไม่ใช่เขาบอกไม่รับ
ครับ
เราก็เลยเก็บอย่างเดียว
เก็บไว้เป็น10 ปี
เก็บไว้เป็น10 ปีแล้วเราก็เมื่อก่อนก็ทำงานเป็นเซลล์ไปตามต่างจังหวัดแล้วก็เจอที่มันแปลกหูแปลกตาที่เราชอบเราก็เก็บมาที่มันไม่เหมือนใคร
ครับ
มันหลากหลายจริงๆถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะตกใจหรือตะลึง
เราเก็บมาเรื่อยๆ
เก็บมาเรื่อยๆถ้าแผนภาพขึ้นมาแต่ละรุ่นแต่ละชนิดแต่ละพิมพ์เนี่ยคุณจะตกใจว่าสายประวัติศาสตร์เนี่ย ทำไว้ให้แผ่นดินเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ทำไว้ให้แผ่นดินยิ่งใหญ่มากนะครับ
สมเด็จปู่โตเนี่ยท่านทำมองไปถึงการไกลเนี่ยเพราะว่าพระบางองค์ที่ไปขึ้นกล้องกับอาจารย์ละออเนี่ยมีแร่ธาตุที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
มีโรเดียม มีสกอนเตียมมีที่แบบใช้กับอวกาศยังมีเลยก็งงเหมือนกันว่าในองค์พระนี่มีได้ยังไง แม้แต่คน สมัยก่อนเราก็ไม่รู้ว่าพระสมเด็จบางองค์ดูดติด เพราะเราไม่รู้เลยพอมาเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์เรามาเช็คทำไมมันเป็นไปได้
ครับ
แล้วทำไมแร่ธาตุมีต้อง 20-30 ตัวอยู่ในองค์พระสมเด็จเหมือนที่
สมัยนี้ยังทำไม่ได้
ทำไม่ได้ตำราหลวงปู่คำนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่ท่านทำไว้ให้เขียนไว้ให้มีลายลักษณ์อักษรมีประวัติ
ครับ ครับ ครับ
มีลูกหลานเหลนเขาสืบมา
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้มันมาอย่างนี้มันใช่
ครับ
ตามตำราไม่ได้พูดกันมามีหนังสือหลักฐานอ้างอิงมีประวัติศาสตร์ค้นคว้าได้เพราะว่าเพิ่ง100
ครับ
กว่าปีนี่เองไม่ได้ไกลเลย
ครับ
ขนาดสุโขทัยเรายังเช็คกันได้
ครับ
แล้วตอนนี้มันขึ้น 4G 5G แล้วทำไมเครื่องวิทยาศาสตร์ทำไมจะพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ทีนั้นจึงอยากจะบอกว่าเพื่อน FC ว่าถ้ามีแบบนี้เก็บไว้เถอะวันนี้ไม่รู้วันหน้าต้องรู้
วันนี้ไม่รู้วันหน้าต้องรู้อย่างกับก่อนหน้านี้พี่ชัยไม่รู้
ใช่ ไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีเครื่องวิทยาศาสตร์ใช้แต่เซียนพูดกันมาเล่ากันมา
ครับ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบแต่พอเรามีเครื่องวิทยาศาสตร์เรามีหลักฐานเรามีเอกสารยืนยันเนี่ย เราจึงยอมรับว่าใช่จริง
มีอยู่จริง
มาจริงมีอยู่จริงปู่โตท่านสร้างไว้ให้ยิ่งใหญ่จริงหรือว่า สำนักพระราชวังในอดีตที่ทำไว้ให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงใช่เพราะว่าอย่างประดับเพชรพลอยเนี่ยประดับแก้วแหวนเงินทองเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่
ครับ ช่างวังหลวงในอดีต ครับ
เพราะว่าผมก็สันนิษฐานว่าของเหลือเนี่ยอาจจะสร้างเวียงวังมณฑปวิหารเหลือก็เอามาเก็บไว้ในองค์พระ
ครับ
เพราะมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะมันประดับใหญ่ไม่ได้
ความพิเศษของพระสมเด็จสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงความคือความประณีต
ความปาณีตอลังการ
ครับ
คือใครจะบอกว่าลิเกใช่แต่ว่ามันปาณีตอลังการนะคุณลองไปดูยุคนี้สิพระตอนนี้เริ่มสร้างเข้าไปทางลิเกแล้วนะ
อ่า
<laughs> มีหน้ามีหลัง
คือ
มีลงยามีหลายสี
พระ พระพระ พระสายที่ห้างเล่นกัน
ตอนนี้เริ่มจะกลับเป็นลิเกแล้ว คุณลองดูสิหลากหลายไม่เหมือนอดีตอดีตนี่พระ มีแค่สี่เหลี่ยมมีแค่รูปไข่มีแค่วงกลมคลาสสิกนะถ้ามองย้อนไปพระเกจิ24กว่าเหรียญต่างๆที่ท่านทำไว้ให้น่ะแต่เดี๋ยวนี้มันสวยงามอลังการเกินละ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูพระต่างๆที่ผมมีสะสมไว้ให้
อ่ะ อ่ะลูกอะไรกลมๆนั้นพี่ชัย
อันนี้ถ้าตามประวัติศาสตร์หรือตามที่อาจารย์ปิ่นสันสิงหเสนีเจ้าของโรงเรียนใหญ่นี่ต้องขอประทานโทษชื่อท่านนะ
อ่ะ
ท่านบอกว่าลูกสะดึงกึงสดานเอาไว้บูชาหรือว่าเอาไว้รักษาร่างกายที่เราเจ็บไข้
เคาะตามร่างกายหรือฝึกนิ้ว
ตามร่างกาย ใช่เนี่ย
ฝึกนิ้วนะครับ
แต่ผมใช้อธิษฐานตอนสวดมนต์เสร็จ
แล้วมีกิ่ง มีกิ่งนะครับกิ่ง มี
กิ่งถ้าเราเคาะให้ถูกจังหวะ จะดังกังวานมาก
เฮ้ย
จริง
เดี๋ยวพี่ชัยเดี๋ยวเราลองให้พี่ชัยเขย่า
ถ้า
เขย่า
ให้ถูกจังหวะ จะดั
พี่ชัยเอาไปลูกหนึ่งเอาไปลูกหนึ่งสองลูกนี้แต่ละลูกมีกิ่งเฉพาะตัวนะครับ
งแบบ พิเศษ
อ่า
แล้วดูคุณดูลวดลายดิลวดลายที่ประดับในลูกสะดึงกึงสะดานเนี่ยไม่เหมือนมีโลหะปูโต
ครับผม
ดูชิ้นนี้ดิ ชิ้นนี้ถ้าตอนที่ก้นเนี่ยถ้าเป็นพลอยแท้หรือประดับหยกแท้เนี่ย แค่นี้ก็ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูแล้วมันเหมือนเพชรอะ
เท่าไหร่ <laughs> คืออันนี้พี่ชัยก็ได้มากี่หลักร้อย
หลักร้อยทั้งนั้นแหละหลักร้อยเมื่อก่อน
คือหลักร้อยเนี่ยนะครับพระไอ้ลูกสลึงกระสดานหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ไปจ้างคนทำไม่ได้
เรา ไม่ได้แล้วเราข้างในต้องใส่กิ่งด้วย
ครับผม
มันทำได้ยังไงอ่ะทำไม่ได้ แล้วเป็นโลหะ ดูอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นเบี้ยแก้ข้างในก็เขย่าได้
เป็นเบี้ยแก้
เป็นเบี้ยแก้ปู่โตมียัน
นี่นะครับ
นี่ถ้าทำนี่ต้นทุนนี่500จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
แต่ตอนขายเนี่ยซื้อหลักร้อย
หลักร้อยหรือเหมา
หลักซื้อหลักร้อยหรือเหมานะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
หลักร้อยหรือเหมา อันนี้น่าบูชาอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นพระธาตุ
ครับ
ข้างในเนี่ยถ้าเราส่องดีๆจะมีเม็ดพระธาตุอยู่ข้างใน
ครับผม
แล้วเปิดไม่ได้มาอย่างนี้แต่
เอ้ยพี่ชัย มีคนบอกว่าก่อนหน้านี้โอ้ยงานท่าพระจันทร์งานท่าพระจันทร์เดินท่าพระจันทร์สุดล่าสุดเจออะไรบ้าง
เมื่อ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามีก็หลักพันหมดมีก็ชิ้นบางๆหรือว่าชิ้นที่เขาหลงเหลือไว้
เออ
ที่เป็นงานแก้วอย่างเงี้ยพอมีแต่เมื่อตอนที่20
ครับ
ปีที่แล้วที่สนามหลวงยังไม่ย้ายไปจตุจักรเนี่ยเยอะมาก
ท่าพระจันทร์จริงเยอะมาก
เยอะมากเพราะเราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้สะสมเพราะเราก็ไม่มีตังค์
ครับ
แค่เงินจะกินข้าวในยุคนั้นเรายังไม่มีเลย
ครับพี่ชัยเดินออกมาข้างนอกนิดนึงครับไฮไลท์ของสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือพระชุดนี้นะครับนี่ มี
พระหมุดทอง
พระ ที่มีหน้ากากทองคำหน้ากากสีเหลืองๆเหลืองๆนะครับเมื่อกี้ผมพูดคำว่าทองคำไปแล้ว นี่นะครับชุดที่เราเห็นอยู่ยังไงครับชุดนี้ครับพี่ชัย
ชุดนี้เป็นพระหน้ากากทองคำแล้วมีตุ่มสีดำเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลดูดซับอันนี้จริงเท็จผมไม่ทราบ
ครับผม ครับ
เขาเล่ามาแล้วก็เล่าต่อไป
ครับ
อันนั้นก็ต้องเป็นเครื่องพิสูจน์ในวันข้างหน้า
ครับ
แล้วเนี่ยหน้ากากเนี่ยเป็นทองคำแท้เพราะทองคำเนี่ยตีเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ปะในองค์พระ
นี่นะครับชุดนี้นะครับไปทดสอบกับพี่ละออชูใจอาจารย์ละออชูใจ
ใช่
เสร็จแล้วร้อยเป็นหน้ากากทองคำแท้
แล้วก็มี
90% นะครับทองชุดนี้
เขียนคำอวยพร
มีคำอวยพรเพราะไว้เป็นคำที่เป็นมงคล
มั่งมีสีสุข
ที่พี่ชัยถ้าดูด้วยสายตานี้ถ้าลอกทองออกมาขายได้สักเท่าไหร่
หลักพัน
หลักพันนะครับ
หลักพัน
<laughs> เฉพาะไม่ต้องเป็นทองเป็นหลักพันนะครับ
ครับเป็นทองคำแท้
เป็นทองคำแท้นะครับเนี่ยจากประสบการณ์ทำหม้อน้ำมาเนี่ยถ้าลอกออกมาขายเป็นทองคำแท้
นี่ เป็นหลักพัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันหลงอยู่ดู 400-500 ซื้อได้
อันนี้เขียนคำว่าวังหลัง
วางหลังนะครับพระชุดนี้นะครับใครเจอเก็บไว้ได้นะครับ
อันนี้ผมมีไม่เยอะหรอกเพราะว่ามีอยู่แค่นี้อัน
ครับผม
นี้มอบผู้มีบุญและข้างล่างเนี่ยเป็นตาคุด
มา ตาคุดนะครับ
ใต้ฐานพระเนี่ยมันปานีตแล้วยิ่งใหญ่แล้วเม็ดพลอยที่วางแต่ละจุดเนี่ยไม่เหมือนกันสีก็ไม่เหมือนกัน
แล้วก็ในส่วนของบุเงินนะครับบุเงินแท้นะครับที่เราเห็นนี่
บูเงินก็แท้
บุเงินแท้นะครับ
นี่บูเงินแท้ทั้งหน้าหลังนั้น
ครับ
จึงปานีตแล้วมีประเพณีมีวัฒนธรรมที่มันยิ่งใหญ่ที่เราคนยุคเก่าหรือว่าท่านทำไว้ให้ ช่างวังหลวงที่ทำไว้ให้แผ่นดิน
ครับผมนี่นะครับเป็นมรดกที่ช่างวังหลวงทำให้แผ่นดินใครมีพระชุดนี้เก็บได้
เก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะใคร
มีตะกรุดสมเด็จโต
จะบอกว่าพระลิเกพระปลอมพระไม่ใช่ในตลาดเก็บไปเถอะเพราะพุทธคุณที่เขาจับมาก็สูงมาก
<laughs>
แล้วทองคำใครจะมาปลอม
คือถ้าเป็นพระปลอมแต่ใช้ทองคำแท้ คิดได้
<laughs> นี่
นี่นะครับ
ตะกรุดนี่มีเงินทองนาค
ครับ
แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่ทองคำแท้หรอกแต่ยุคก่อนนาคก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ ครับผม
เพราะเงินทองนาคเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นนาคแท้หรือว่า
คืออันนี้ก็ดอกหลักร้อย
หลักร้อยเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนนี่หลักร้อยนะครับถ้าใครเจอแบบนี้เก็บได้นะครับ
เพราะว่า เก็บเพราะข้างในเนี่ยมีตะกรุด
ครับ
แล้วเป็นเหมือนคล้ายๆหลอดแก้วนะไม่น่าใช้พลาสติกหรอกน่าจะเป็นหลอดแก้วหรือพลาสติกอย่างแต่ยุคก่อนก็เริ่มมีแล้วนะ แล้วก็มีปู่โตท่านเป็นโลหะ
นี่นะครับคือเป็นงานที่ปานีต
นั่งอยู่ ปานีตมาก
นี่
ประดับพลอยที่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
ดอกนี้ 300ทำได้ไหมพี่ชัย
ไม่ได้ กว่าจะ
แต่ซื้อมาหลักร้อยนะครับ
ไปหายันหาอะไรมาอยู่ในนี้
นี่นะครับ ตะกรุดอย่างเงี้ยพี่ชัยซื้อมาหลักร้อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว
มันทำไม่ได้ ไม่มี อยู่นี่แล้วก็นี่ก็มีพระ
นี่นะครับ หีบสมเด็จโต
หีบสมบัติเอาไว้บูชาเพื่อเงินทองจะได้ไหลมาเทมาเก็บไว้ในหีบสมบัติ
มีพระอยู่ข้างในครับ นี่นะครับซื้อมาหลักร้อยเหมือนกัน
ร้อยเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่มี มีก็เก็บไว้เถอะหายากเพราะมัน
นี่นะครับใครมี
มีพระสมเด็จอยู่ข้างใน
ครับผม
มีให้บูชาอีก
นี่นะครับคือใครเล่นพระสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงคุณเล่นด้วยความสบายใจครับเสเฉิดเคยเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้อย่างชัดเจน ที่สำคัญคือบุคคลที่มีชื่อเสียงมีฐานะระดับจังหวัดมีกันหมด
ถ้า เพราะว่าเนี่ยบางทีมันเป็นพลอยแท้หรือเป็นพลอยเมืองจันทร์หรือพลอยเมืองกาญเนี่ยคุณค่าก็เยอะแล้ว
ครับ
คุณค่าและราคา
พี่ชัยถ้าใช้ช่างทำนี้ขนาดนี้พี่ชัยต้องเสียเท่าไหร่
หลายร้อยบาท
หลายร้อยบาทนะครับ
ใช้มาเป็นโลหะ
อ๋อนี่เป็นโลหะ
ใช่
ครับผม
อันนี้ก็สังนี่ก็เนี่ย
สังสมคิดดูนะครับ
กว่าจะประดับนี่พระคะแนนองค์จิ๋วมาประดับ
นี่นะเอาสมเด็จคะแนนองค์จิ๋วมาประดับ หมดอันนี้ก็หลักพันหรือหลักร้อยตอนซื้อมา
โอ้โห ถ้าปลอมนี่ถ้าคิดจะทำเนี่ยหาวัตถุดิบเนี่ย ก็เป็นหลักพันแล้วแล้วถ้าเกิดพลอยแดงแล้วพลอยเมืองจันทร์เนี่ยถ้าใช่เนี่ยแท้ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้เลยคุยกันไม่เป็นแล้ว
แท้ขึ้นมาแต่ใช่ ครับผม
<laughs> มูลค่ามัน
คือแต่ดูลักษณะของงานศิลปะขององค์พระองค์สังเนี่ยนะครับเก็บได้เลยเจออย่างนี้ใครเจอหลักร้อยรีบเก็บเลยนะครับ
แต่
แต่ไม่ได้แล้วตอนนี้
ข้างหลังข้างล่างก็มีพระ
ครับผม
สมเด็จไว้ให้
นะ พี่ชัยเอาที่เป็น องค์ใหญ่มา
องค์ใหญ่นี่ก็พิเศษมาก
ครับผม
องค์ใหญ่นี่เนื้อโมหลาหรือว่าเนื้ออะไรที่เป็นระยิบระยับที่เราส่องเข้าไป
ในเนื้อ
ในเนื้อเนี่ยที่เขาติดไว้ให้เนี่ย
ครับผม
ดูการประดับนี่โลหะ
ครับนี่เป็นโลหะ
แล้ว ใช่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแก้วหรือว่าเป็น
อันนี้ตอนที่ซื้อมาก็หลักร้อยเหมือนกัน
อันนี้หลักพันแล้ว
อันนี้หลักพันแล้วนะครับ
หลักพันแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกนี่ไงเขาคำอวยพรทั้งหลังเงินทอง
ครับผม พ.ศ. 2415
มากมายค้าขายร่ำรวย
นี่นะครับ คือ
2511 2411 ร้อยกว่าปีแล้ว
2411 ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ คือถ้าใครมีแบบนี้นะครับต่อให้เป็นของเก๊คุณเก็บไว้นะครับเพราะเป็นรูปพระ
แล้วก็ที่ทางน่านน่ะที่พิพิธภัณฑ์น่านน่ะที่ผมดูคลิปอ่ะ
ครับ
เขาก็มีนะ
เขามีครับ
ดูว่าเขายิ่งใหญ่นะก็ทำไว้ให้แผ่นดินนั่นเราก็ชมเชยเขานะแล้วก็ยินดีกับเขานะที่เขาทำไว้ให้แผ่นดินทำไว้ให้คนรุ่นต่อไปเนี่ย
นี่นะครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะสำเร็จได้
ครับ
เราโชคดีนะที่มีคนแบบนั้นที่เขาช่วยสะสมเก็บไว้ให้
ครับ
มันจึงดูว่า
พี่ชัยก็โชคดีนะครับ
มีคุณค่า
เป็นคนอีกคนหนึ่งที่โชคดีนะครับ
เพราะเราเองก็จะเก็บไว้ให้แผ่นดินในวันข้างหน้าเราก็ไม่ได้ไว้ส่วนตัวเรากะว่าจะไปทำให้ส่วนกลางแต่ต้องดูเงินปัจจัยที่จะได้
ครับ
<laughs> ว่ามันจะได้พอสมควรไหม
คือพระที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับ คือส่วนหนึ่งก็แบ่งปันให้บูชาหรือ
อ๋อมีเพราะว่ามันเยอะแบ่งไปเถอะ
ครับผม อันนั้นเนื้อหินอันที่อาถรรพ์ถาดอะไรครับพี่ชัย
เนื้อหินโมหลาแล้วมีคำอวยพรอยู่ข้างหลังแล้วก็คำสาปแช่ง
นี่นะครับ
ที่เขียนว่าใครปลอมจงวิบัติ
นี่นะครับ
นี่อาจารย์สุรพลสารวิศักดิ์ท่านได้ข่าวว่าท่านก็มีเยอะนะ
คือที่ มีเยอะหลายคือพระชุดนี้เนี่ยที่เป็นเนื้อหยกหรือเนื้อกระจกสีเขียวเนี่ยครับ
เนื้อแก้ว
เนื้อแก้วสีเขียวเนี่ยครับมีหลายสำนักนะครับมีหลายสำนักที่มีเหมือนกัน
แล้วก็พิมพ์ก็ไม่เหมือนกันมีพิมพ์ปกโพมีพิมพ์เสียนบาท
พี่ชัยถ้าต้นทุนทำอย่างนี้พี่ว่าเท่าไหร่
ก็ต้องมี200-300อ่ะ
ต้องมี200-300นะครับ
ใช่เพราะจะหล่อแก้วมาแล้วก็มีร่องชาตินิดหน่อย
ครับ
มีทองบอลที่เขา
คือองค์เหล่านี้สองถ้าทำมาต้องมี
300 500แค่คุณไปหาพลอยมาแล้วคุณจะหาอะไรมาหายังไงอ่ะพวกนี้เป็นโลหะนั้นเนี่ย
300 500 ครับ
ที่เป็นหมุดเล็กๆเนี่ย
เนี่ยนะครับ
เป็นโลหะเป็นงานปานีต
คือต้นทุนอยู่สมมติว่าตีสัก300 พี่ใช้ซื้อมาหลัก
300 500 เหมามา
สี่ เหมามา
แต่ก็หลักร้อยนะเห็นเหมามาก็หลักร้อย
หลักร้อยนะครับ คือถ้าใครเจอพระชุดนี้ที่ขายอยู่หลักร้อยหรือหลักพันต้นๆเนี่ย
มันไม่ใช่ เก็บไว้เถอะ
เก็บไว้นะครับเป็นงานที่ปานีต
ส่งต่อให้ลูกหลานไม่อายใคร
ให้ลูกหลานไม่อายใครเลยครับ
ไม่อายใคร
ใครไม่เล่นพระสายนี้ตามสบายแต่มี
เก็บไว้เถอะ
<laughs> นี่นะครับ
เก็บไว้เถอะ
อันนี้เนื้ออะไรพี่ชัย
ดูชุดนี้สิ
ถาดนี้
อยากให้ดูชุดนี้ชุดนี้อลังการมาก
ชุดนี้อลังการนะครับเนี่ย
เพราะว่าเป็นข้างหลังเป็นตะกรุดมีฝังอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณอันนี้ไว้ป้องกันอันตรายเวลาเรา
นี่นะครับ
เดินทางแล้วเป็นข้างหน้าเป็นสมเด็จ
เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะครับ
ข้างหน้าเป็นสมเด็จข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีหมุดนี่น่าจะเป็นทองเหลืองนะ
ลักษณะนี้นะครับเป็นคำถามว่าปลอมขายใคร
ใช่แล้วก็
ถ้าปลอมแล้วมาขายได้ราคาหลักร้อยต้นทุนการปลอมตอนนี้เนี่ยเกือบพัน นี่นะครับ
นี่รู้สึกเหมือนกับเงินพดด้วงหรือเปล่า
นี่นะครับ
เหมือนปู่โตท่านเหมือนกับอธิษฐานอะไรไว้หรือว่าทำเป็นรอยเท้าไว้หรือว่าเป็นเงินเล็กๆเราไม่ทราบ
ครับผมใครมีข้อมูลเอามาแลกเปลี่ยนกัน
เอามาได้ มาบอกได้
นะครับตอนนี้ทางช่องเนี่ยได้รับการติดต่อจากคนที่มีพระสมเด็จ
นี่ อันนี้ก็คล้ายๆที่พระธาตุพนม
ครับผม
มี2508 2408มีอยู่หลายมีหลายสิบองค์
นี่นะครับ ครับผม
อันนี้แบ่งได้อันนี้เราให้ชมให้แผนภาพไปตามกล้องต่าง
ครับอันนี้อะไรครับอันถาดนี้
ๆอันนี้ก็เป็นปู่โตเนื้อว่าน
นี่นะครับ
หรือเนื้อชันหมาก
เนื้อว่านเนื้อชันหมาก
อันนี้ก็ข้างหลังก็มีคำคาถาชินะบัญชรชินะปัญชละปริตมังลักตุสัพพทา
ตัวย่อนะครับ
ชินะปัญชละปริตมังลักตุสัพพทาเป็นคำย่อแล้วก็มี
ทำชุดนี้ออกมาขายไม่ได้นะครับเพราะว่าเซียนไม่เล่นกัน
แล้วก็โรยด้วย
พระที่ขายได้ต้องเป็นพระที่เซียนเล่นกัน นี่เซียนไม่เล่นกัน
กระไหล่เงินฝาบาทหรืออะไรสักอย่างพอส่องขึ้นกล้องที่อาจารย์แล้ว
พี่ชัยชุดนี้อะไรเนี่ย
ชุดนี้ก็เป็นพระประดับพลอยแล้วนี่ก็ประดับสัง
ครับผม
นี่สังก็ยังพอมีอยู่นะ
ครับผมมีคนเหมาไปเยอะมีคนบอก
มีอันนี้ก็เป็นเนื้อนวะของล้นเก้ารอห้า
ครับผม
ข้างหน้าก็เป็นสมเด็จแล้วก็มีตาคุด
ครับผม
อันนี้ก็มีไม่เยอะ
นี่นะครับ
อันนี้ก็มีพระของเรา
นี่นะครับพระไม่กี่ถาดนะครับมีหลากร้อยหลากร้อยพิมพ์
โอ้หลักร้อยพิมพ์พระที่ท่านทำไว้ให้ดูดิ แล้วก็เนื้อก็แก่งหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็บางทีบางรุ่นก็ไปตรงกับโกกิติที่โคราช
หลายรุ่นที่ของพี่ชัยบางไทรมีตรงกับหลายๆคนที่มีอยู่นะครับ
ใช่ของพี่ธรรมนูญก็น่าจะมี
ของพี่ธรรมนูญที่อยู่นครปฐมก็มี ของโกเกติก็มีของหลายๆคนก็มีนะครับ
มีหลากหลาย
รวมทั้งของใหญ่ชินบัญชรมีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเหรอ
มีเหมือนกันแต่ใหญ่ชินบัญชรมีพระสายวังน้อยมาก
แต่อันนี้เรา
อันนี้ที่พี่ชัยจะโชว์นี่คือพระอะไร
มีเยอะอันนี้เป็นพระประดับพลอยแล้วก็พระประจำวันเกิด
นี่นะครับ
เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีประดับพลอย
ครับ
คุณเกิดวันไหนเขาก็จะมีวันนั้นให้แล้วนี่ข้างหลังเป็นคำอวยพร
ครับ
ข้างหลังบางทีก็ไม่มีมีตะกรุดแล้วก็มีปลาตะเพียน บางองค์ก็ไม่มีบางองค์ก็มีแล้วแต่ละชิ้นแต่ละองค์ประดับก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ประดับเหมือนกับ พระธาตุหยดน้ำค้างหรืออะไร
นี่นะครับ คือมันต้องน่าค้นหาต่อไปนะครับว่าพระเหล่านี้เนี่ยสร้างมาด้วยเหตุผลไรวาระไร
นี่ มั่งมีเงินทอง
ครับผม
สร้างปลุกเสกถวายร5 2411 ล้นเกล้าร5ท่านขึ้นของราช
ครับผม ครับผมเป็นพระสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงนะครับเป็นงานที่ปราณีตมากพี่ใหญ่
แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยปานีตมาก
ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าพลอยเนี่ยเป็นพลอยอะไรเนี่ยปลาตะเพียนกับตะกรุด
ครับ
แล้วเนี่ยอันนี้มีเพื่อนๆแบ่งได้
ครับผมมีให้แบ่งปัน
ใช่เพราะอันนี้เรามีเยอะมีหลักเป็นหลักร้อย
ครับผม
ไม่ถ้าปลอมจะไปขายใคร หลังเนี่ยมันคล้ายๆโลหะ ที่ทำ
คือปลอมเนี่ยยังคิดไม่ได้เพราะว่าปลอมแล้วไม่มีคนซื้อแน่
ไม่มี
ลักษณะนี้เนี่ยพระเขาจะ คือถ้าปลอมพระเนี่ยเขาจะปลอมพระที่ขายได้เป็นหลักนะครับ
ไม่มีเรามีอย่างนี้เราก็มาโชว์อย่างนี้ก็ขอความรู้จาก FC ที่พอมีความรู้อะไรมาก็ว่าใช่ไม่ใช่ก็บอกกล่าวกันได้ถึงคุณจะติเราว่าพระปลอมพระเก๊เราก็รับได้เพราะเราได้มาแบบนี้เราก็เอามาโชว์มาชมกัน
คือทางช่องผมนะครับพี่ชัยหรือหลายๆท่านนะครับ คือเรามาโชว์สิ่งที่เรามี
ใช่
ถ้าสิ่งไม่มีเราจะเอาอะไรมาโชว์
แล้ววัน
<laughs> คือหลักการง่ายๆนะครับคือเราโชว์สิ่งที่เรามีเราโชว์สิ่งที่เราเล่น
เพราะจะบอกว่าวันนี้พิสูจน์ไม่ได้วันหน้าก็พิสูจน์ได้เพราะเครื่องวิทยาศาสตร์จะพัฒนาไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ได้วันหน้า
นี่นะครับ ผมชอบคำพูดพี่ชัยเลยนะครับวันนี้พิสูจน์ไม่ได้
วันหน้าก็ต้องพิสูจน์ได้
วันหน้าต้องพิสูจน์ได้
เพราะเขาเลยดวงจันทร์แล้วก็ไปดาวอังคารกันแล้ว
ครับ
<laughs> จะมาถึงเองไม่มี
พี่ชัยหลังจากออกคลิปช่องผมไปเนี่ย มีคนสวดเยอะไหม
ก็พอมีแต่ส่วนมากจะชมเชยมากกว่าสวดนะเพราะว่าเขามองว่า เขาก็ให้เหตุผลว่าไม่รู้จะปลอมมาทำไมคนที่เข้ามายกเว้นคนที่เข้ามาป่วนหรือเข้ามากวน
อย่างกับหน้ากากทองคำนะครับถ้าคุณบอกว่าปลอมคุณเอามาขายเลยในราคาปลอมนะ
ไม่จะปลอมมาทำไมได้อะไร
ปลอมพระเก๊ด้วยหน้ากากทองคำหน้ากากเงิน
แล้วก็ตอนที่อาจารย์สุรพลประกวดหรืออะไรเนี่ยหลายองค์หลายท่านเขาก็จับพลังเขาก็ได้พิสูจน์หลายอย่างเราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ว่ามันก็มีเหตุผล
ครับ มีเหตุผลของเขา
แล้วก็ ใช่แล้วก็มันมีตำรามีบอกมีหลักฐานนะมีเลขเขามีบอกมาให้ว่า
นี่มีหลายคนเขียนไว้นะครับเรื่องพระสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงนะครับ
มี ใช่
คุณวิมลยิ้มละไม เสเชิดคือคนดังๆทั้งนั้นในการเขียนอย่างกับองค์นี้ยังไงครับพี่ชัย
ไม่มีหรอกเพราะว่าพระนี่จะปลอมยังไงอ๋อต้องลงทุนเยอะ ข้างล่างนี่ก็ฝังพระสมเด็จแล้วก็มีก็เหมือนฝังพระธาตุไว้แล้วมีสมเด็จ5 องค์มีลูกแก้วมีพระธาตุเนี่ย
และปลอมไปขายใคร
แล้วบูชา
คุณไปขายใครก่อน
แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามถึงคุณจะบอกลิเกแต่พอ
ปานีต
จิตเราสงบพอได้นั่งแล้วได้บูชาเนี่ย โอ้โหมันยิ่งใหญ่พอสมควร
คือผมขนลุกเลยนะไปหลายที่เนี่ยเขามีพระแบบนี้
ยิ่งใหญ่พอสมควร เอาเราบูชาผมก็ไหว้ทุกวันมาก็กราบไหว้แล้วก็อาจจะอิติปิโสจบหนึ่งแล้วก็พอ
ครับ
เนี่ย
ที่สำคัญคือพระเหล่านี้เนี่ยตอนนี้ไม่แพง ก่อนหน้านี้ไม่แพงตอนนี้แพงแล้วนะครับ
หลายพันหมดแล้ว
หลายพันหมดแล้วนะครับ
เป็นหลักหมื่นแล้วอย่างนี้ไม่มี
ใครไม่เล่น ตามสบาย
ดูเทวดาผมยังยิ้มเลยเพราะว่าไม่มีแล้วไม่มีให้แล้ว
ครับผม
เพราะว่า
คือพระชุดนี้เนี่ยไม่มีให้มีคือพี่ชัยเดินสนามหลวงครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่
สนามหลวงผมก็เพิ่งไปท่าพระจันทร์นะก็ไม่มีอาทิตย์ที่แล้วก็ไปซื้อกล่องมาใส่พระไม่มีพวก
เมื่อ 20 ปีก่อนอาจจะเยอะ
โอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยจะเยอะ
เดี๋ยวนี้ใครบอกงานท่าพระจันทร์งานสนามหลวงงานนี้ไปหามา
ไม่มีแล้วไม่มีใครไม่มีคุณพูดอ่ะอาจจะพูดเมื่อ20 ปีที่แล้วแต่สมัยนี้ไม่มีแล้ว
คือไอ้คนพูดมีอยู่หรือเปล่า <laughs> อย่างลูกสลึงกลางสดาเนี่ยนะครับ
ไม่มี เขาไม่มีก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ไม่แท้เราก็ไม่เป็นไรรับฟังได้เรา
คือ ครับ
ก็ยังชอบนะเพราะถ้าไม่แพงเนี่ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยเก็บสะสมบูชาได้
ดีนะครับที่
กระจายไปทั่วประเทศ
เขาไม่เล่นกันประชาชนได้เก็บได้ราคาไม่แพง
ใช่ ใช่ราคาถูกราคาหลักพันหลักหมื่น
ครับผม
ทำให้เรามีได้วาสนาได้ครอบครองไม่มีใครมาปั่นราคา อันนี้ก็กระจายไปทั่วประเทศงั้นบารมีปู่โต
นี่ลูกสลึงกลางสดานี่หลักร้อยนะครับแต่ก่อนนี้
บารมีปู่โตท่านก็ได้กระจายออกไปทั่ว
ครับ
ผมยังมีอีกเดี๋ยววันหน้าค่อยๆเปิดให้ดูให้เสร็จก่อนเพราะตอนนี้เราก็ไม่มีเวลาต้องมาทำบ้านต้องมาจัดพระแล้วก็เตรียมไปทำพระผงเพื่อจะแจก FC แล้วก็เก็บวัตถุ แร่ธาตุต่างๆที่ผมมีอยู่
ที่เห็นเป็นฉากข้างหลังด้านนี้นะจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์หมดนะครับ พี่ชัยคร่าวๆมีห้องอะไรบ้างที่นี่
ก็มีห้อง
ห้องปิ่นโต
ก็มีห้องปิ่นโตหนึ่งห้อง
ห้องถ้วยทองหนึ่ง
ถ้วยทอง
ห้องเบญจรงค์
เบญจรงค์แล้วก็
ห้องเตา
มีโอ้โหนี่เตารีดยังไม่ได้ออกเลยเตารีด
ห้องเตารีดห้องตะเกียง
ก็ยังมีอยู่ คือ
คือ
คุณมาแล้วแบบมีความสุขอะกับ
คุ้มกลับไป
ย้อนกลับไปในอดีตว่าในอดีตเขามีอะไรมาบ้าง
ที่นี่จบเปิดให้ชมฟรี
ให้ลูกหลานชมฟรี
นี่นะครับ
แล้วอันไหนก็ชอบอันไหนก็แบ่ง
ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ
ชมฟรีมาพักผ่อนมาเที่ยว
ครับผม
ทำให้เหมือนแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ
ครับ
ก็มาเที่ยวคนที่ชอบแนวนี้สไตล์นี้เราก็ไม่ได้บังคับคุณจะมาซื้อเราหรือมาให้เราหรือมาเช่าบูชาเราก็ไม่ได้ว่ามาแลกเปลี่ยนได้
ใครที่มีมวลสารที่จะร่วมสร้างพระกับพี่ชัยทำอะไรตอนนี้
เราก็ยังรับอยู่ ก็เตรียมมวลสารตอนนี้กำลังแกะพิมพ์อยู่
ครับผม
ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผมให้ไป
ตามเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหลังโน้นนะครับว่า
ครับขอบคุณ FC ที่ส่งมาหลายเจ้า
แล้วพอปั๊มซะเสร็จแล้วเราจะเอาส่วนหนึ่งคืนไปเป็นที่ระลึก
คื นกลับให้เขา ให้แกให้กระจายออกไปเพราะว่าเกศาหลวงพ่อทิมนี่ผมก็มีเยอะชานหมากก็มีเยอะ
เกศาหลวงปู่ทิมวัด
อยุธยาวัดพระขาว
พระขาวอำเภอ
บางบาน
บางบาน
เพราะว่าผมไปบวชอยู่ที่นั่นเก็บไปเยอะกลัวจะเสียหายหมดเพราะว่ารุ่นต่อไปเนี่ยพวกนี้ไม่มีแล้วหายหมด
ที่จะ ครับผม ก็ปั๊มเป็นองค์พระเฉยเลย
ให้ไปอยู่ในองค์พระและไปอยู่ในเจดีย์บ้างตามกุฏบ้างแล้วกระจายไปให้ประชาชนเขาได้บูชากัน
ครับผม ก็ตอนนี้นะครับพี่ชัยกำลังปรับปรุง
ปรับปรุงให้มันเป็นรูปร่างให้มัน
บนพื้นที่เกือบคือประมาณ
สองสามงาน
สองสามงาน
ให้มัน
ก็ประมาณ300กว่าตารางวานะครับ
ก็หลายรถจอดได้หลายคัน
รถจอดได้หลักสิบคันนะครับตรงข้ามวัดทองเนียนจอดได้อีกไม่น้อยนะครับ
ใช่ ก็มาเที่ยวชมหรือมา ทักไลน์มาจะเอาอะไรบูชาก็แจ้งมา
เฮ้ยพี่ชัยห้องบินโตนี่มีบินโตพิเศษพิเศษกี่เถาแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เกือบ10 เถาแล้ว แต่ว่ามีข้างล่างนั่นที่เล็กๆอ่ะที่บินโตสเตนเลสบินโตทองเหลืองบินโตที่คุณไม่เคยเห็นนะที่นี่มีพยายามจะให้มี
<laughs> นี่นะครับคือความตั้งใจของพี่ชัยนะครับ จะเปิดเป็นแกลเลอรี่เป็นศูนย์พระเล็กๆนะครับเพื่อให้คนเข้าชมกันนะครับทำไมพี่ชัยจะให้เข้าชมฟรี
เล็กๆก็ไว้เรียนรู้ร่วมกันส่งต่อไปให้ลูกหลานในวันข้างหน้าไม่ได้คิดอะไรมูลค่าไม่มีมาพักผ่อนมาเที่ยวมากินกาแฟวันข้างหน้าก็มีให้
ครับ
แล้วมาชมได้
รวมทั้งมาหาหวยมีตู้ซ่อนวิญญาณอยู่ที่นี่
<laughs> ยังไม่ได้ทำให้เลยเดี๋ยวให้สมบูรณ์นิดนึงกำลังจัดโต๊ะ
ให้สมบูรณ์นิดนึงสักอาทิตย์หน้าคลิป
ใกล้ๆใกล้ๆหวยออกเผื่อคุณจะมีลาภก็ไม่ได้งมงายแต่ก็โชคใครโชคมันแล้วแต่วาสนา
ปลายเดือน เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเอาธูปมาจุดดีกว่า
<laughs> ได้
ไม่ต้องได้จะเลยแต่มาจุดดอกเดียวนะ
เพราะ <laughs>
ถ้าจุดหลายดอกนี่ไม่ได้เลยเดี๋ยวครบ
มากับบ้านเรือนไทย ก็โอเค
ครับผม แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ